โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาทำสกิลนินจานะครับ ใช่ สกิลนินจาก็จะมาสอนทำนะครับ สกิลเพชฌฆาตไร้เสียงนะครับ สกิลนี้นะครับ เพชฌฆาตไร้เสียงนะครับ โอเค เป็นเวล1นะ ของที่ต้องใช้ต้องหาต้องตีนะครับ ก็ต้องตีบอสเคอร์ทิน1ตัวนะครับ ตีเทวทูตเคเบียนะครับ50ตัวนะครับ แล้วก็ของที่ต้องใช้นะครับ ก็ดาบเทพมารที่หักแล้ว1ชิ้นนะครับ แสงแห่งสวรรค์5ชิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูกันเลยว่ามันหาจากไหน มันตีมอนตัวไหนนะครับ โอเคป่ะ โอเคครับ ก็เจ้าบอสมาเอาเลี้ยวนะครับ ก็ drop เป็นแสงแห่งสวรรค์นะครับ ก็เป็นขยะหนึ่งนะครับ ใช้ทั้งหมด5ชิ้นนะครับ โอเคครับ ตัดไปเจอกันที่ชิ้นต่อไปกันเลยป่ะ ก็เจ้าบอสเซลทินหรือบอสเคอร์ทินนะครับ ก็ตี1ตัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ตัดกันไปเจออย่างต่อไปกันเลยป่ะ โอเคครับ ก็เจ้านางฟ้าตกสวรรค์นะครับ ก็ drop เป็นขยะ rare item นะครับ ดาบเทพมารที่หักแล้วนะครับ อันนี้แนะนำนะครับ ถ้าใครตีไม่ไหวแนะนำให้ไปหาซื้อนะครับ ประมาณนี้นะ เพราะขยะบอสนี้มันตกค่อนข้างที่จะยากนะครับ แนะนำให้ไปหาซื้อดีกว่าสำหรับใครที่ตีไม่ไหวนะครับ โอเคครับ ตัดกันมาเจอชิ้นต่อไปเลยป่ะ โอเคครับ ก็เจ้าเทวทูตเคเบียนะครับ ก็ตีทั้งหมด50ตัวนะครับ โอเคครับ ตีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปส่ง quest กันเลย โอเค แล้วก็มาส่ง quest กันเลยนะครับ รับ quest จากตัวไหนเราก็ส่ง quest กับตัวนั้นนะครับ ซูชินนะครับ กดส่งไปเลย เรียนเพชฌฆาตไร้เสียงเสร็จแล้วปิด quest เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ไปดู orb ของสกิลเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กดเพชฌฆาตไร้เสียงไปนะครับ เวล1นะ เพชฌฆาตไร้เสียงนะครับ เพชฌฆาตไร้เสียงสกิลเวล1นะครับ ใช้ท่าสังหาร ลอบโจมตีศัตรูไม่ให้ทันตั้งตัว อานุภาพขึ้นอยู่กับจำนวนร่างแยกระหว่างพรางตัวมีโอกาสเกิดคินะครับ สกิลนี้น่าสนใจนะครับ แนะนำให้ไปทำกันนะครับ สกิลนี้เป็นสกิลของนินจาเวล300นะครับ โอเคครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ บ๊ายบาย